สวัสดีครับวันนี้นะครับเราพามาชมอีกหนึ่งคันนะครับกับ Toyota Yaris นะครับ Yaris คันนี้นะครับลูกค้าเอามาเคลมประกันนะครับก็เคลมสีสีเดิมนะครับมีเปลี่ยนอะไรก็มีสามชิ้นนะครับเป็นอะไรก็มีกันสเกิร์ตหลังสเกิร์ตหน้านะครับก็เลยลูกค้าคุยลูกค้าลูกค้าเปลี่ยนทรงเลยคันนี้นะครับอ่า น้องเขาต้องการนะครับต้องการก็คือ บิ้วให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ เก็บสีนะครับเสร็จแล้วก็เคลือบแก้วเซรามิกกับทางร้านเรานะครับยังไงก็มาชมรถก่อนทำเลยนะครับว่าอยู่ยังไงนะครับ นะครับเดี๋ยวชมสภาพก่อนทำก่อนนะครับ ชั้นสีนะครับชั้นสีนะครับก็จะจะไม่เวลนะครับ ชั้นสีจะด้านหมดแล้วนะครับหน้าสีมันตายนะครับเพราะว่าพอนานๆเข้าสีขาวจะเป็นอย่างนี้นะครับสเกิร์ตหลังก็มีแตกนะครับมีแตก นะครับประกันให้เปลี่ยนเปลี่ยนชุดชิ้นใหม่เลยนะครับ เป็นชิ้นใหม่เลยนะครับ เปลี่ยนชิ้นใหม่เลยนะครับ นิ้วรอยก็นะครับทั่วไปนะครับ สีขาวนะครับสีขาวคือ คือสีขาว รถใช้นานไปเกินเกินหนึ่งปีนะครับชั้นสีก็จะเป็นอย่างนี้นะครับแทบทุกคันนะครับแทบทุกคันความแววจะไม่เหลือนะครับ ก็มีกระจกด้วยนะครับกระจกก็เปลี่ยนนะครับสเกิร์ตหน้าก็เปลี่ยนนะครับ สเกิร์ตหน้าชนมานะครับแตก นะครับ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ แต่หักแก้ไขนะครับกันชนหน้าไม่เข้าแก้ไขนะครับ หลักๆก็เก็บเก็บรอบคันไปแล้วนะครับ ประตูบานนี้นะครับบานนี้สองบานนะครับลูกค้าเคยเคลมมาแล้วนะครับเคยเคลมมาแล้วนะครับ งานเคลมมาแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ สีแตกนะครับสีแตก สีแตกนะครับ นะครับ คืองานประกันนะครับถ้าถ้าทำตามราคาของประกันจริง ก็จะประมาณนี้นะครับไม่เกินปีหรือว่าปีก็จะแตกระแหง ร้าวหลุดร่อนนะครับจะเป็นอยู่ประมาณนี้นะครับเพราะว่าประกันเขากดราคาให้มาเหมือนแผลอย่างเนี้ยถ้าเท่าแต่งานสีก็ให้มาแค่พันนิดๆและแผลนี้ก็แค่หลักร้อยนะครับ มันก็เลยไม่ได้ราคาถ้าคนที่ทำกับ พวกเครือประกันจริงๆนะครับก็จะ ต้อง drop ของที่ใช้ลงมานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับประมาณนี้โอเคนะครับก่อนทำจะประมาณนี้เดี๋ยว เราทำเสร็จเก็บเสร็จนะครับเดี๋ยวมาถ่ายทั้งขั้นตอนการทำแล้วก็ ตอนเสร็จให้ดูนะครับว่าเราจะบิวรถคันนี้นะครับสวดทรง แล้วก็ความใหม่นะครับให้ใหม่ได้แค่ไหน นะครับ โอเคนะครับ แล้วเจอกันครับ นี่นะครับคันนี้ก็ งานอาบน้ำนะครับ อาบน้ำรอบนอก อาบน้ำรอบนอกทั้งหมดนะครับ ฝั่งนี้ประตูสองบานหลังนี้ที่ได้ขึ้นต้องขึ้นพื้นใหม่เพราะว่านะครับที่เราถ่ายไปตอนที่แรกหน้าสีแตกหมดเลยนะครับแตกหมดเลยนะครับเกิดจากการลูกค้าเคลมประกันมานะครับสองจุดเลกเกอร์จะด้านเลยนะครับตรงนี้จะด้านหมดเลยแล้วก็แตกลายงาน หมดเลยเราจะต้องขัดหน้าสีที่เขาทำมาทิ้งทั้งหมดนะครับแล้วก็ต้องขึ้นพื้นใหม่นะครับ โอเคนะครับจบรอบนอก รอบนอกอาบน้ำใหม่ทั้งหมดนะครับ คือออกไปให้ใหม่ทั้งคันเลยนะครับกับคันนี้ จบไปอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับในห้องท่อนนะครับ คันนี้เป็นงานอาบน้ำนะครับอาบน้ำรอบนอกนะครับ งานอย่างนี้เรารับด่วนได้เลยนะครับเรารับด่วนได้เลยนะครับ อาบสีเดิมเฉพาะรอบนอกนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับกรณีสีเดิม อยากให้รถใหม่ฟิตนะครับติดต่อกันมาได้นะครับ ของเรานะครับการห่อทุกอย่างครับเราห่อ คือทุกอย่างครับห่อมิดชิดหมดไม่ต้องกลัวเรื่องละอองจะเข้าตรงไหนนะครับเพราะว่าดูได้เลยขนาดตรงนี้นะครับ นี่นะครับห่อนอกห่อในนะครับเพราะฉะนั้น เราเก็บงานสีของเรา ถ้าไม่ใช่ช่างไม่ใช่คนฝีมือจริงจะดูไม่รู้เลยนะครับว่าอาบน้ำรอบนอกมานะครับเพราะเรามีเทคนิคในการห่อที่แบบ เป๊ะครับ คือทำโดยช่างมืออาชีพทั้งหมดนะครับ จะเคลมประกันหรือว่าจะเป็นเงินสดนะครับ ติดต่อกันมาได้นะครับ งาน อยากเก็บรถให้ใหม่นะครับ กรณีสีเดิม อย่างนี้เรารับเป็นงานด่วนได้นะครับ เพราะว่าอะไรอะไรถอดน้อยมากนะครับ อย่างนี้เรารับเป็นงานด่วนได้นะครับ เดี๋ยวสำหรับคันนี้นะครับ ประกอบเสร็จขัดสีเสร็จเดี๋ยวผมจะถ่ายมาอัพส่งรถให้ดูนะครับ ยังไงก็รอชมกันนะครับ อันนี้ยาริสก็ประกอบนะครับ ประกอบต่อไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ เลยแต่ขัดสีแล้วก็พาไปเคลือบแก้วนะครับ โอเคนะครับ <coughs> กิ๊บล็อกกันชนนะครับ มันหักเดี๋ยวเปลี่ยนกิ๊บล็อกอีกทีก็ใส่ คันนี้เป็นอันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ วันนี้จบไปอีกหนึ่งคันนะครับ กับ Yaris นะครับ คันนี้นะครับทำสีจากอู่ Carbeauty Style นะครับ เคลมประกันนะครับ มีเปลี่ยนสเกิร์ตหน้านะครับ สเกิร์ตหน้า สเกิร์ตหลัง แล้วก็ กระจกมองข้างหนึ่งข้างนะครับ เป็นงานเคลมประกันนะครับ แล้วก็ เก็บ รอบคันนะครับ ที่เหลือไม่ได้เก็บก็เท่าแต่ฝากระโปรงนะครับ แล้วก็มีประตูหลังสองบานนะครับ ผมเลยคุยกับทางลูกค้าว่าเราอาบน้ำรอบคันไปเลยรถจะได้ใหม่ทั้งคันนะครับ ตรงนี้ลูกค้าเคลมนะครับ มีจ่ายส่วนต่างนิดหน่อยนะครับสำหรับคันนี้ นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาชมรายละเอียดที่ผมทำผมบิ้วมานะครับ ว่ารถคันนี้ออกมาใหม่แค่ไหนนะครับ นะครับขั้นแรกก็ดูจากห้องเครื่องก่อนนะครับคันนี้นะครับ เสร็จแล้วมาเคลือบแก้วเซรามิกที่ร้านสุราษฎร์สีรถยนต์นะครับ ทำกับเราต้องใหม่ทุกจุดนะครับ เคลือบแก้วเซรามิกนะครับ เก็บหมดทุกจุดนะครับอ่าห้องเครื่องนะครับ ต้องใหม่หมดนะครับ งานสีอาบน้ำทั้งคันนะครับรอบนอกนะครับ โอเคนะครับรอบนอกนะครับคันนี้นะครับมีชนมานะครับขอบกันชนอ้านะครับไม่ได้สนิทนะครับ เราเก็บให้หมดนะครับ งานสีนะครับอาบน้ำทั้งคัน นะครับอาบน้ำทั้งคัน เสร็จแล้วมาเคลือบแก้วนะครับเคลือบแก้วเซรามิกที่ร้านเรานะครับ ชมความแววความใหม่ได้นะครับเคลือบทุกจุดนะครับ กรอบป้ายเปลี่ยนใหม่นะครับลูกค้าหิ้วมาเองนะครับ กระชังนะครับเราก็เก็บให้นะครับกระชังก็เก็บให้นะครับ นะครับขอบกันชนทุกอย่างเรียบสนิทหมดนะครับแม็กลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนมานะครับ เคลือบแก้วนะครับเก็บหมดนะครับชิ้นพลาสติกเคลือบให้หมดนะครับ กระจกฝั่งนี้เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนใหม่มานะครับ งานสีนะครับ อยากได้เนียบๆนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับมาที่เราทั้งสองร้านนะครับ นี่นะครับสเกิร์ตหลังเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นทรงใหม่เลยนะครับ เปลี่ยนสเกิร์ตหลังใหม่นะครับแล้วพร้อมกับไฟ ทับทิมใหม่หนึ่งดวงนะครับ ติดสติกเกอร์นะครับสุราษฎร์สีรถยนต์นะครับ เก็บใหม่นะครับงานเนียนๆนะครับ ชมภายในนะครับภายใน ของเรานะครับอาบน้ำนะครับงานเนียนรอยต่อไม่มีนะครับ รอยต่อไม่มีนะครับ เก็บใหม่บิ้วใหม่หมดนะครับรถต้องใหม่ทุกจุดนะครับ คันนี้ผมขอพูดโดยรวมเลยนะครับทั้งเคลือบแก้วและ งานเก็บสีเลยครับ เป็นงานส่งรวมเลยก็แล้วกันนะครับ โดยรวมนะครับประมาณนี้นะครับ ที่ไม่ได้เก็บก็มีเท่าแต่หลังคาอย่างเดียวนะครับ เพราะหลังคายังโอเคไม่มีปัญหาผมเลยไม่ได้เก็บนะครับ สวยเลยนะครับสวยเลยนะครับบิ้วใหม่สวยเลยนะครับ สเกิร์ตเราเปลี่ยนทรงใหม่ให้ลูกค้าด้วยนะครับผ่าเป็นช่องท่อสองท่อ นะครับ แต่ลูกค้าก็ไปใส่ท่อนะครับ โอเคนะครับโดยรวมก็ประมาณนี้ นะครับ ก็ยังไงกันบ้างครับสภาพก่อนทำกับหลังทำนะครับเดี๋ยวก็ติดตามทางช่อง YouTube ของเรานะครับ ฝากทุกๆท่านนะครับกดติดตามนะครับในช่อง YouTube ของเราด้วยเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปนะครับที่เราลง นะครับ โอเคนะครับขอบคุณ ทางลูกค้ามากๆนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ